มาพบกันต่อนะคะกับหมู่บ้านพฤกษานะคะ 58 นะคะ จะอยู่ที่ซอยลาดกระบัง 54 นะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่อยู่ที่ 28 ตารางวานะคะ เป็นบ้านหลังมุมนะคะ ต้องบอกว่าลมดีมากเลยนะคะ ด้านข้าง ถนนหน้าบ้านกว้างนะคะ ไม่อึดอัดเลย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้บริเวณลานจอดรถนะคะ เราก็ยังจะมีห้องนะคะ ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์นะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ เราบอกด้านข้างนี้เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยนะคะ ต้องบอกว่าลมเย็นมากๆเลยค่ะหลังนี้ ลมดีค่ะ เห็นไหมคะ เราปูกระเบื้องบริเวณรอบบ้านให้หมดเลยนะคะ ก็ยังมีต้นไม้นะคะ ตกแต่งต้นไม้ยังสวยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณในบ้านกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นภายในบ้านนะคะ บริเวณชั้นล่างนะคะ เราก็จะมีนะคะ ด้านหลังสุดเลยก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นแบบห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์เรียบร้อยนะคะ เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ เป็นแท้งน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ แท้งเก็บน้ำค่ะ จากห้องครัวเราก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อกันที่ชั้นบนนะคะ เป็นบริเวณชั้นบน ชั้นบนก็จะเป็น3ห้องนอนค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำนะคะ เริ่มต้นที่ห้องนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นมุมด้านล่างได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซ้ายขวานะคะ พื้นเป็นพื้นลามิเนตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมอยู่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ ห้องน้ำชั้นบนเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดนะคะ นี้นะคะ ตกแต่งอย่างดีพร้อมอยู่เลยนะคะ พื้นด้านบนจะเป็นพื้นลามิเนตทั้งหมดค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะผมบอกว่าเป็นทำเลดีนะคะ ทำเลดีแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้การเดินทางสะดวกนะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินิดเดียวเองนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหลังมุมที่ ต้องบอกว่าบ้านเข้ามาแล้วบ้านเย็นสบายมากค่ะ เพราะว่าลมโกรกดีมากเลยนะคะ เราก็ยังมีพื้นที่บริเวณนั่งเล่นด้านข้างได้อีกนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ นัดชมนะคะ ปรึกษาฟรียื่นกู้ให้ฟรีค่ะ สนใจทักมาด้านล่างได้เลยนะคะ
อืม